เราก็นำกระทะมาตั้งนะครับเติมน้ำมันไม่ต้องเยอะนะฮะน้ำมันเราแค่จะเหยาเครื่องของเรานะครับนี่นะฮะ ให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะฮะเราจะเหยาแล้วก็ขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชมลงไปเลยนะครับ เราก็นำกระทะกลับมาตั้งนะครับเบาไฟลงท่านผู้ชม เราก็มาลงเป็นกระเทียมสับนะฮะ ประมาณสองช้อนชาผัดกระเทียมให้ มีกลิ่นหอมก่อนนะครับพอกระเทียมเริ่มหอมนะครับเราก็มาลงเป็น หมูสับหรือว่าหมูบดของเรานะครับ พอหมูเราเริ่มจะ สุกแล้วนะครับอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มาลงเป็นซวงเจียวหรือว่าพริกหอมนะประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ คั่วซ้ำให้ออกกลิ่นนี้นะฮะ ได้แล้วเราก็มาลงเป็น น้ำเปล่าหรือว่าเป็นน้ำ ซุปน้ำสต๊อกก็ได้นะครับท่านผู้ชม น้ำซุปก็ประมาณหนึ่งถ้วยซุปนะครับเราก็จะมาปรุงรสชาติกันนะครับ พริกเซี่ยงไฮ้หรือว่าซอสเซี่ยงไฮ้นะครับก็ได้นะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง ตามด้วยน้ำมันหอยนะครับ ใส่ไปสองช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลทรายนะครับประมาณ หนึ่งช้อนชาเดี๋ยวก็มาลงเป็นเกลือนะฮะนิดหน่อยพอท่านผู้ชมประมาณปลายๆช้อนชานะครับ โดยปกติแล้วอาหารจีนเนี่ยจะไม่ใส่ เป็นน้ำปลากันนะฮะจะใช้เป็นเกลือนะครับอาหารจีนแล้วก็มาเพิ่มรสชาติความนัวด้วยผงปรุงรส นิดนึงนะครับประมาณ ครึ่งช้อนชานี่นะฮะ หรือท่านผู้ชมจะใส่เป็นผงชูรสด้วยก็ได้นะครับแต่นี้ผมตัดผงชูรสออกนะครับ แล้วก็มาลงเป็นน้ำมันพริกเผานะครับ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะหน่อยๆก็ได้นะครับ เคี่ยวนิดนึงนะครับ พอเริ่มเดือดนะครับเราก็เบาไฟลงแล้วก็มาลงเป็นแป้งมันนะครับ เร่งไฟให้แป้งมันสุก นี่ท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็มาลงเป็นเต้าหู้เลยครับ นี่นะครับ แล้วก็ เร่งไฟนี่ครับ ไม่ต้องคนเยอะฮะเดี๋ยวเต้าหู้เราเนี่ยจะเละนะครับ เสร็จแล้วก็มาลงเป็นเครื่องที่เราเหยาไว้นี่ครับลงไปครับท่านผู้ชมนี่นะครับ คนซ้ำนิดนึง แล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ อ่านี่นะครับหน้าตา เราก็มาตักลงหม้อดินนะครับนี่ท่านผู้ชม สีสันที่สวยเลยนะครับ เราก็มาโรยหน้าข้างบนนี้ด้วยน้ำมันพริกเผา นิดนึงนะครับ ตามด้วยต้นหอม เม็ดนะฮะ ผักชีสักยอดนะครับอ่านี่นะครับ เต้าหู้เสฉวนของเรานะครับนี่นะครับ อร่อยๆแบบโรงแรมแบบภัตตาคารเลยนะฮะสามารถทำทานเองง่ายได้ที่บ้านนะฮะท่านผู้ชม